สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยว บอก เอฟ ซี ไว้แล้วเนาะสิพาเที่ยวขับรถเที่ยวชม ตลาดหรือว่าตัวอำเภอ กุฉินารายณ์นะครับเนาะตอนนี้ Winya อยู่หน้าอำเภอเนาะครับนี่หน้าอำเภอเพิ่นบ่ ที่ว่าการอำเภอเดี๋ยวซูมมือไก่มา ที่ว่าการอำเภอนั่น กุฉินารายณ์เนาะครับเนาะ ที่ว่าการอำเภอกุฉินารายณ์ พี่น้องสังเกตตรงนี้บ่ โปรดสังเกตด้วยครับเด้อ พี่น้องสิงงก็คือผมเนี่ยเอา โปรดสังเกตมา พระบรมรูป เพิ่นทรงมาเห็นบ่พระรูปทรงมาท่านรอรอหาเฮาบ่ ปกติอยู่หน้าอำเภอทั่วไปนี่ องค์ พระบรมรูปเพิ่นนี่สิยืนนะครับเนาะ อำเภอกุฉินารายณ์เพิ่นสินั่งเนาะทรงมานะครับเนาะ ก็ขอ อนุญาตเด้อนะครับ ไทยนะครับเอาพี่น้องบ่เว้าหยังหลายเนาะเดี๋ยว Winya จะพาไป เลาะเบิ่งในตลาดเพิ่นเป็นจังไดแน่เนาะครับผม เลาะเบิ่งนะครับเนาะ ครับ Winya ออกจากหน้าอำเภอมาเนาะขี่รถมาจากอำเภอ อำเภอเพิ่นก็สปอนี่ติดกันเลยนะครับเด้อติดกันนะครับเนาะติดกันเลยนะครับ นี่อำเภอเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ Winya ขับรถออกจากอำเภอเพิ่นมาเนาะที่ว่าการอำเภอเพิ่นนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับออกจากหน้าอำเภอเพิ่นมา Winya สิเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ อืม ครับเลี้ยวซ้าย นะครับ อำเภอสมเด็จสามสิบแปดกิโลเห็นไหมอำเภอสมเด็จนะครับ ห้วยพึ่งสิบแปดกิโลนะครับเนาะ ครับ Winya สิเลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับนะ ไปเบิ้งตลาดเขาเจ้าทางนี้เป็นยังไงแน่นะครับเนาะ ไปติดตามเบิ้งนะครับ จะสวยงามซ้ำใด นะครับไปตามไปเบิ้งพี่น้องเนาะ นี่ตลาดเพิ่งกันใหญ่เด้ครับทางพี่เห็นบ่ โอ้ กุฉินารายณ์นะครับเด้ออำเภอกุฉินารายณ์เด้อนี่เห็นบ่ ที่โตโตอำเภอเพิ่นบ่น้อยเด้อครับเด้อ อำเภอเพิ่นไม่เล็กเลยทีเดียวล่ะ นะครับใหญ่เลยพุ่นน่ะ เพียท่าตลาดเพิ่นตั้งปีก็มีครับ งามแท้ๆเลยนี่นี่งามแท้ๆเลยใหญ่พร้อม โอ้อำเภอเพิ่นทั้งปีใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนาะอำเภอเพิ่นเจริญเจริญทั้งนั้นเลย นะครับเนาะ สังเกตเบิ่งแล้วเจริญอีหลี โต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  เห็นไหมครับ ถนนกำลังขยายอีกแล้วคือกัน <laughs> ทุกอำเภอขยายแน่นอนครับ ผ่านมา ตรงศาลอย่างน้อยนี่ครับโอ้ของขาย หลากหลากเลยพี่น้องของขายหลากหลากเลยนะครับเนาะ ของขายของขายมีอย่างแน่ มีบักมี่ กระท่อนนะครับเนาะอืม โอ้ทุเรียนระบาดนะครับ โอ้ขวามือ Winya เป็นอย่างน้อยนี่ครับ พี่น้องเอ้ย มันยังข้างขวามือ Winya นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายไปท่านเห็นครับไปเบิ่งป้ายกัน มีหยังแน่ เป็นบ่อน้ำ กว้างบึงเลยครับ กว้างบึงเลยกว้างบึงเลย มันยังพี่น้องไปเบิ่งนี่ก็ตลาดเพิ่นนี่ครับตลาดทางนี้คือกันเนาะ ป้าตลาดเพิ่นกว้างทั้งพี่ครับเพี่ย โอ้ตู้ตลาดเพิ่นครับกว้าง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  โอ้อ่าง เรื่องซิวอย่างนี้นะครับเนาะ อ่างเรื่องซิวอย่างนี้ครับเนาะอ่าน บ่ชัดอ่านบ่ถือขออภัยนะครับนะ เพี่ยตลาดเพิ่นกว้างมาทั้งปีครับเพี่ย ตลาดอำเภอกุฉินารายณ์นะครับเด้ออำเภอกุฉินารายณ์เด้อเนี่ยครับ เพี่ย โอ้หอนาฬิกา หอนาฬิกาครับหอนาฬิกานี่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  หอนาฬิกาเพิ่นอยู่นี่ครับตรงบึง ครับโอ้เขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อนี่ก่อสร้างอยู่นะครับน้อนี่เนาะ อืมไฟแดงบ่มีครับ ไฟแดงวัดใจเด้อว่านี่นะครับเนาะ ตรงออกไปทาง อำเภอ หยังก็อ่านจำบ่ได้ครับพี่น้องโรงเรียนกุฉินารายณ์เนาะนี่นะดูตรงโอ้โรงเรียนกุฉินารายณ์ครับใหญ่ๆโรงเรียนเพิ่นอยู่พี่นะครับ อ่านลานเลยครับโอ้โรงเรียนเขาเจ้าใหญ่เนาะโรงเรียนกุฉินารายณ์เพิ่นโรงเรียนหยังชื่อโรงเรียนหยัง อ่านเบิ่งครับอ่านบ่โรงเรียนกุฉินารายณ์นะครับเนาะนี่นะครับเนาะอยู่หน้าโรงเรียนเพิ่นนี่ล่ะ ตรงออกไปทางนี้เนาะออกไปทางปั๊มปตท.ทางโกบอนทางโลตัสโอ้เขาเจ้าใหญ่ทั้งพี่ตัวนี่แหมพี่น้อง อำเภอเขาเจ้าใหญ่ทั้งพี่กว้างขวางทั้งพี่ ปฏิทูพี่น้อง บ่ธรรมดานะครับนี่เขาเจ้ากำลัง อ่า ปรับปรุงนะครับปรับปรุงถนนอยู่ มาปรับความเรียบร้อยอยู่นี่เห็นปะ เขาเจ้าพัฒนาเรื่อยๆครับขยายถนนเรื่อยๆเนาะ ขยายถนนออกเรื่อยๆก็คือ นำความเจริญเข้ามาสู่ตัวอำเภอเพิ่นเนาะครับเนาะ ความเจริญมาตรงไหนความ เศรษฐกิจก็ดีตรงนั้นแหละเบิ้งถนนของเจ้า ปฏิโท นะครับเอา เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้ยนะครับบันบ่มาบ่หูอีหลีครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดอำเภอกุฉินารายณ์นะครับเนาะ ครับผม ผู้ขยายถนนบึง ไปเลยนะครับเนาะ ครับผมโอ้ที่ตามเบิ้งพี่น้องอำเภอกุฉินารายณ์คือเจริญทำนะเจริญบ่บ่บ่เบาบ่เบานะครับเนาะสุดยอด Winya กลับรถมานะครับเนาะ ขับรถเข้ามาเพราะว่า Winya ไปบางหันเป็นทางออก ไปทางอำเภอสมเด็จแล้วนะครับนะ Winya ตีรถออกมา หันหน้าไปทางตัวตลาดเพิ่นคือเก่านะครับเนาะ สังเกตถนนนี่เพิ่นลังปรับปรุงอยู่เรื่อยเด้ครับเห็นบ่รถรถเครื่องมือหนักก็ยังลุยกันอยู่นะครับเห็นบ่ แสดงเขาเจ้าขยายอยู่เรื่อย เฮ็ดใหม่อยู่เรื่อยนะครับเนาะ ขยับขยายอยู่เรื่อยนะครับเนาะ สุดยอดสุดยอดนะครับเอา พัฒนาเรื่อยๆนะครับเนาะพัฒนาตัวอำเภอเพิ่นเรื่อยๆนะครับเนาะ Winya เคยมาตั้ง เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับมาเที่ยวนี้จำแทบบ่ได้เลยนะครับเนาะ เนี่ยโรงเรียนมึงว่า โรงเรียนกุชินารายณ์ไหมซ้ำเป็นโรงเรียนจังหวัดพุ่นนะครับ พุ่นอ่ะ มีสนามกีฬามี โอ้นะครับสุดยอดนะครับเนาะ เพื่อนนะ รถเครื่องมือหนักจอดมือเลออยู่เขาเจ้าขยายถนนออกไปนะครับเนาะ พุ่นนะกำลังปรับปรุง โอ้อ่ะสวยงามพี่น้อง ติดตามเบิ้งติดตามเบิ้งครับ สวยงามสวยงาม ครับ ตลาดเพิ่นอยู่ทางขวามือ Winya นะครับแต่ Winya สิบ่เข้านะครับขี่ผ่านไปก่อนนะหักนะอ่างเรื่องเรื่องชิวติ เออนะครับนี่อ่าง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 เพิ่นอยู่นี่นะครับ เป็นอ่าง สาธารณประโยชน์นะครับ นี่สวยงามนะครับเนาะสวยงามนะ ครับผมเขาจะเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งชมเรือออกกำลังกายนะครับเนาะ นี่นะ กุชินารายณ์นะครับอำเภอกุชินารายณ์นะครับเด้อนะครับเนาะ เขายังขยาย พร้อมที่พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับนะ เบิ่งดูครับเบิ่งดูนะนะ สุดยอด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 กุชินารายณ์นะครับเนาะ อำเภอกุชินารายณ์นะพี่น้องนะ นี่เด้อกุชิอำเภอกุชินารายณ์เอา Winya ก็สิบ่ได้เข้าในซอกในซอยนะครับเนาะ ให้เห็นอ่าเป็นบางจุดนะครับจุดที่เฮา อ่าได้ชมนะครับเพราะว่า มันเข้าไปในซอยนี่ก็สิ ติดอาจสิรถติดหรือจังซี่นะครับเนาะเดี๋ยว Winya เข้าไปเบิ่งกันครับเนาะ ถนนเป็นจังไดแน่ เปียตลาดเขาเจ้ากว้างไปทางพี่เห็นบ่พี่ครับ เปียเขาในพี่ตลาดเขาเจ้าเห็นบ่ครับเนาะ ตลาดเขาเจ้ากว้างขวางนะครับเนาะกว้างขวางเลย ตามเบิ่งพี่น้องตามไปเบิ่งนะครับ มุกดาหารตรงไป อำเภอเขาวง เขาวงนี่ออกออกขวาออกซ้ายมือนะครับ อืมโพนทองออกขวามือนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่สบอเพิ่นอยู่นี่นะครับแล้วก็อำเภอเพิ่นอยู่นี่นะอยู่ขวามือนะครับผม อนุญาตสิเลี้ยว ซ้ายออกไปทาง ออกไปทางหมายเลขสองสอง เก้าหนึ่งนะครับหมายเลขทางเนาะในถนนเนาะ ออกไปทางในเบิ่งดูนะครับเป็นจังไดแน่ ออกซ้ายมือนะครับเนาะเนี่ยออกซ้ายมือ เป็นจังไดนะครับ อืมเชี่ย อำเภอเพิ่นเป็นจังไดกว้างเนาะพี่น้องมาทั้งพี่ไหม เนาะใหญ่โตใหญ่โตใหญ่โตกว้างขวางครับพี่น้อง พี่ อำเภอใหญ่โตกว้างขวาง มีสะพานลอยพร้อมเด้อพี่น้อง Winya ออกมาผ่านหน้าโรงเรียนบ้านบัวขาวเนี่ยครับเด้อ นะครับ เอฟ ซี กุชินารายณ์เด้อ ช่วยบอก Winya หน่อยตรงไหนเป็นตรงไหนเด้อ เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์ให้แน่ กุชินารายณ์แล้วมีท่องเที่ยวที่ไหนแน่เด้อเด้อมีหม่องเที่ยวหม่องไหนแน่เด้อครับเด้อ นะครับ ปฏิโทตลาดเขาเจ้ากวงครับ กวงสถานที่กว้างไหมครับกว้างแบบ ตั้งแต่ Winya เริ่มคลิปจากอำเภอออกไปทั้งซ้ายมือก็กว้างแล้วมานี่ก็กว้างนะครับเนาะ ติดตามเบิ่งพี่น้อง ตลาดสดเขาเจ้าอยู่ทางพี่บ่ตลาดสดอยู่ทางพี่นะครับเนาะ นี่ตลาดสดที่อยู่ ตลาดของอยู่ของกินนี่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 ตลาดสดนี่นี่ครับอยู่ตรงซ้ายมือ Winya นี่นะครับนี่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  โอเคอยู่ตรงนี้เลยตลาดสดนะครับเนาะ ตลาดสดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ อืม ครับ นี่ก็คือว่านะครับรถก็สิหาหม่องจอดเพราะว่ามาใจจับใจใส่สอยนะครับเนาะ ครับ ย่ามุ่งหน้ามาทาง ออกมาทางตลาดสดนะครับเนาะ ออกมาทางตลาดสด ออกมาทางตลาดสดนะครับออกมาทางพี่ตลาดเขาเจ้ากว้างมาทางพี่นะครับเนาะ ออกมาทางพี่กันเห็นปะ กว้างบึงเลยนะ เขาเจ้า จัด เมืองเขาเจ้าดีๆนะครับเป็นเป็นในตัวอำเภอนี่สิมีร่องกลางมีที่กลับรถยูเทิร์นรถที่จอดรถเห็นปะเลนจอดรถนี่เลนต่างหากเลนวิ่งสองเลนเห็นปะ คือจัดด้วยความสะดวกสบายเนาะกับประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับเนาะ ซึ่งเขาเจ้าเฮ็ดดีนะครับ การวางแผนวางแผงปางเมืองนะครับเขาเจ้าก็เฮ็ดดีนะ ครับก็รู้สึกว่า น่าชมนะครับเนาะน่าติดตาม นะครับ ก็โอเคพี่น้องเห็นปะเส้นนี้ ออกไปทางไหนเนาะ Winya ว่าหูนะเอา Winya จะกลับรถไปนะเขาในตลาดที่นึงนะครับเนาะ เส้นนี้อาจจะตรงไปทาง อำเภอสมเด็จหรือไงเห็นป้ายอยู่นะครับนะเราติดตามเบิ้ง ครับ Winya ยูเทิร์นรถกลับมานะครับเนาะ ออกไปว่าหันกะเป็นสุดตัวอำเภอเขาเจ้าแล้วเนาะ ก็บอกว่าไม่สุดนะครับก็คือบ่มีตลาดอย่างแล้วก็เลยตีรถกลับขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเขาในตัวเมืองคือเก่านะครับ เขามาในตลาดคือเก่า ก็รู้สึกว่า ตลาดเขาเจ้าก็ งามนะครับ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเห็นบ่กำลังเห็นบ่ ตึก คูหาต่างๆใหม่ๆงามๆขึ้นมาอยู่นะครับเนาะ ครับ เจริญไปเรื่อยๆนะครับที่เจริญเข้าตรงใดก็เศรษฐกิจก็ดีตรงนั้นแหละนะครับเนาะ ก็ดีใจเด้ครับพี่น้องเนาะสังเกตดูเมืองไทยเฮานี่ บ่ธรรมดานะครับไป Winya ไปสังเกตไปแต่ละอำเภอนี่ ขยายถนนตลาดขยายก็แสดงว่าเศรษฐกิจดีแม่นบ่ครับเนาะถือว่าเศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้นเนี่ยนะคิดว่าเนาะ คันเศรษฐกิจบ่ดีประชาชนบ่มีเงินเนี่ยสิเอาเงินไสมาสร้างนะครับสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับเนาะ แสดงว่า เขาเจ้าขยายธุรกิจของเจ้าออกมาเนาะสังเกตแล้วเห็นบ่ นะครับประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยหลายเห็นบ่ สังเกตบ่ครับเนาะ คือประชาชนเริ่มออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับเนาะ มาซื้อกับข้าวกับน้ำกับปลาเนี่ย ถึงจังได้ก็แล้วแต่ ปากท้องเขาก็ต้องกินนะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับก่อน Winya พา เอฟ ซี มาเที่ยวก็ได้ความรู้นะผมว่านะสำหรับตัว Winya ว่านะครับเนาะดูความรู้สึก นะครับ ก็รู้สึกว่า อ่า ได้ความรู้ดีนะครับดีหูเนาะ ครับผม เอา Winya มากลับมาฮอดไฟแดงนะครับตรงหน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียน บ้านบัวขาวเนี่ยนะครับ Winya ไม่เจอไฟแดงอยู่ข้างหน้า Winya ก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางน้ำตกตาดโตนว่าซั่นว่า <laughs> เอามีน้ำตกตาดโตนว่าซั่นว่า เออ จังไดพี่น้องนะครับเนาะเอา Winya สิเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายออกไปเบิ่งเป็นจังไดแน่นะครับ เลี้ยวซ้ายออกไปเบิ่ง ผ่านอย่างแน่ครับมานี่เห็นบ่ผ่านประตูเมืองเขาเจ้า ที่นี่เห็นอยู่ซ้ายมือ Winya คือหยัง สำนักงานสาธารณสุขอ๋อสำนักงานสาธารณสุขนะครับเนาะ ออกมาเส้นนี้แหละครับออกมาเร็วๆออกมาคำชะอี เห็นป้ายครับเห็นป้ายบ่ อำเภอ เห็นบ่ พี่น้อง อำเภอคำชะอีสี่สิบแปดกิโลมุกดาหารแปดสิบสามกิโลปฏิโท นะครับเอาลองเบิ่งพี่น้อง Winya กับพามาชมมาอำเภอกุฉินารายณ์ก่อนนะว่าเป็นจังไดแน่ นะครับ กับความสวยงามหรือว่าความเจริญของเจ้าสังเกตบ่ครับการ ขยายพวกนี้เห็นปะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจ้าก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าเศรษฐกิจดีนะครับ ก็เริ่มขยาย ตลาดขยายบ้านเมืองขึ้นก็เพราะว่า เศรษฐกิจนะเงินทองหมุนเวียนนะครับเนาะพี่น้องขยายถนนน้ำเห็นบ่เขาเจ้ากำลังปรับปรุงถนนพร้อมนะครับเนาะ ครับ เพียเห็นบ่ตลาดเพิ่นก็ยังกว้างมอดพี่เด้เห็นบ่พี่น้อง นะครับกว้างอยู่พื้นที่พื้นที่ตลาดเขาเจ้านะครับพื้นที่ตลาดเขาเจ้ากว้างขวางเลยนี่เห็นบ่ มีคูหามี ตึก อ่าคูหาต่างๆนะครับเนาะ อยู่ทางนี้เห็นบ่อย่า แสดงว่าตลาดเขาเจ้ากว้างออกมาทั้งพี่แหละครับเห็นบ่กำลังปรับปรุง ภูมิทัศน์ ถนนหม่องจอดรถสำหรับอ่ารองรับ ประชาชนมาใจจับจ่ายใช้สอยนะครับเนาะ เขาจะฟื้นฟูตลาดที่แถวนี้ให้ให้ดีขึ้นนะครับ ให้มีความสะดวกสบายกับการมาจับจ่ายใช้สอยรถประชาชนจอดได้วิ่งอีกสองเลนจอดอีกเลนหนึ่งสิก็ได้นะครับเนาะ ความเจริญของเจ้ายังมีตลอดได้ครับเห็นปะ หันหน้าไปทางมุกดาหารนะครับถนนเส้นนี้เนาะที่ Winya ขับออกมาทางนี้ ก็อยู่ในตลาดกุชินารายณ์อยู่นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับตลาดเขาเจ้ากว้างขวางแล้วก็เจริญ ไม้เอี่ยมอ่องอยู่นะครับเนาะ ก็รู้สึกว่า อ่าเศรษฐกิจก็เจ้าดีเลยแหละไป Winya เว้าซื่อๆนะครับเพราะว่า สังเกตแต่ละอำเภอนี่ คันตลาดเพิ่นขยายอยู่นี่ก็แสดงว่าเศรษฐกิจ แต่ละอำเภอนั้นๆดีขึ้นนะครับเนาะเห็นบ่สังเกตบ้านเมืองเขาเจ้าก่อสร้างใหม่เรื่อยๆเห็นบ่ ถนนถนนก็ขยายเรื่อยๆไปเห็นบ่ครับเนาะ ครับผม โอ้ยสุดยอดนะครับนะ Winya ก็ บ่มีหยังหลายก็อยากมาเก็บ ความรู้สึกที่มาเห็นความเจริญของแต่ละอำเภอนะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ ก็รู้สึกว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะ ครับผม Winya พามาชมตลาดเนาะ ครับ Winya สิพา เอฟ ซี เที่ยวไสต่อไปเดี๋ยวคอยติดตามนะครับเนาะคลิปนี้ Winya ก็พามาชม อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะพี่น้องเจริญเลยทีเดียว นะครับ อ่ะของสันละครับพี่น้องมาสิยาวเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ Winya ก็ พยายาม ถ่ายคลิป ให้ เอฟ ซี ติดตามถนนต่างๆแล้วก็ตลาดอำเภอต่างๆนะครับแต่คลิปใดบ่ดีหรือให้บรรบรรยายข้อความบ่ถูกหรือ อ่าเว้าบ่ผิดเอ่อเว้าผิดนะครับก็ขออภัย เอฟ ซี นะครับเนาะ จังใดก็เริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Winya พาเที่ยวนะครับเนาะ Winya พาเที่ยวก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ชมต่อไปก็อย่าลืมติดตาม Winya ต่อไปนะครับเนาะ คลิปนี้ Winya ก็มีอย่างหลายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับนะ เบิ่งคลิปต่อไป Winya สิพา เอฟ ซี ไปเที่ยวไสคอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ คลิปนี้ Winya ก็บ่มีอย่างหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจ้านาย